เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ใน lineเกมเศรษฐีอีกแล้วนะวันนี้ก็จะมารีวิว อีโว เทพมารยุนลังนะครับที่เราเพิ่งปิดมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ก็มาดูกันว่า มันเล่นได้แค่ไหนนะตัวในเว้นนี้นะ ก็เท่าที่ผมลองเล่นดูนะ เหมือนมันจะมี skill ทับกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันทับยังไง buff นะครับอัพเต็ม30มันได้ buff 14วันก็จะเป็นแปนนะครับเมื่อก่อสร้าง3หลังโอกาส 50% ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนนะครับแล้วก็ไม่แสดงผลเพิ่ม15เยอะนะ เป็นแปลนที่ให้เยอะดีนะครับแล้วก็เมื่อตัวพื้นที่ของฉันโอกาส 70% ล็อกข้ามผ่านทางนะครับเมืองคูณ ก็รู้ๆกันดีนะครับว่าเป็นยังไง skill เดี๋ยวขอหมุนลูกบาศก์กัน skill ยุนลังเนี่ย คือมันมารอบนี้ถามว่า skill ดีไหมผมมองว่ามันเล่นได้นะครับ แต่มันสู้ใครไม่ได้ผมมองอย่างนี้ ก็คือที่จริงอ่ะมันให้ดูดโอลิมปิกมาแล้วมันไม่จำเป็นต้องให้เรียกมานะครับเพราะไอเนี่ย มันออกอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่สามารถเรียกแล้วก็โอลิมปิกได้หรือไม่ก็โอลิมปิกและเรียกได้นะครับถ้าใส่มาเป็นบัตรเชิญจะโหดอยู่นะครับ ใส่มาเป็นบัตรเชิญใส่กันขังคุกมาก็ได้นะ ส่วนอันนี้เป็น ID รองเราอีกแล้วนะไม่มีจี้นะครับ ไม่มีจี้คราวนี้จะเล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้มันไม่มีจี้มันเล่นได้ไหมนะครับ ผมว่ามือใหม่ คนผู้เล่นใหม่ก็น่าทำไว้นะครับเพราะว่าตัวมันหนึ่งเลยมันไม่ได้แพงมันการันตีด้วย 12,500 เพชรก็สามารถปิดได้นะครับเอามาใช้ก่อนได้เพราะว่า มันมี buff แปนเนี่ยใช่ไหมสำหรับมือใหม่ใครที่ไม่ได้ปิดแปนมาก็พอเล่นได้อยู่14วันนะครับแล้วก็ skill พวกนี้มันก็เหลือๆอยู่แล้วคุณมีแค่หมวกก็น่าจะปิด job ได้อยู่นะครับ ด่านที่เราจะเล่นเดี๋ยวเอาเป็นด่านลูกกวาดเลยแล้วกันมา ขอไม่กดเจอคนโหดนะเพราะว่าเซตเราไม่ได้สู้กับคนโหดได้ขอเจอคนกลางๆดีกว่า กลางๆต่ำๆหน่อยผู้เล่นใหม่ด้วยกันน่ะ น่าจะสู้ได้อยู่นะครับแต่ถ้ามาเป็น เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันอย่างเงี้ยสู้ได้นะครับมาเดี๋ยวผมจะสู้ให้ดูนี่
ว่าใครจะได้เลือกก่อน
จี้กลางๆพอกันเลยนะตัวมันก็โหดอยู่นะ
เย้ เป็นคนแรก
มาเราได้เล่นเป็นคนแรกเราขยายเมืองเลย
ยินดีต้อนรับสู่ลายเกมเศรษฐี
สร้างพื้นที่หมอกนะครับเพื่อไม่ให้มัน ทำอะไรเราได้โอเค อะไรเนี่ยไอสัตว์กูเอาคอยเบิ้ลมาทำเหี้ยอะไรนะครับ
2
มา แล้วก็หาที่อยู่เลย
ตาฉันแล้ว
แปนยังไม่ออกนะครับ หมวกกูออกอยู่เว้ย
12
ใช้คุกกี้เพิ่มเป็น63นะครับเรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้มาสำเร็จ
อันนี้คือโอลิมปิกนะครับเนี่ยเป็นไงสร้างโอลิมปิกเดี๋ยวมาดูว่า drop เราออกไหมนะลืมอ่าน skill ให้ดูเลยมีอะไรบ้าง ปื๊ดนี่ drop เราออกโดดเลย
การได้มาสำเร็จ
สร้างหมอกออกไหม
เลือกพื้นที่
อันนี้คือโอลิมปิกอะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
พูดถึงมันก็เล่นได้อยู่ครับ ก็เล่นสนุกอยู่
ตาฉันแล้ว
แต่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าเรียกกับโอลิมปิกมันออกพร้อมกันไม่ได้นะครับ ถ้ามันออกพร้อมกันได้อะโหดเลยนะ เราได้โดดกลับอีกแล้ว
เปิดพิธีมอบรางวัล
แต่เราสร้างไว้4มุมเลยหมอกอะ
โปรดเลือกพื้นที่
ได้ drop ไหม drop เราออกไหมdrop เราออกด้วยเหมือนเราจะได้สร้างสี่มุมเลยนะ ตัวมาตรงนี้เลย
การได้มาสำเร็จ
มาคราวนี้มึงจะไปไหนนะครับสร้างหมอกแม่งหมดเลยนะ มึงจะเดินไปไหน นะครับไอ้ลูกเต๋าเชียนี่มึงซื้อลูกเต๋าใหม่เหรอมึงสู้กูไม่ได้หรอกน้อง อ้าวกูมีในเทศไอ้สัตว์มึงอย่าโดดอย่าโดดเยอะนะครับ อย่าโดดเยอะไอ้น้อง มันเอาอะไรมาบ้างวะโอ้ดูมันจะเดินไปไหนของมันนะครับ ลงหมอกกูเรียบร้อยแล้ว โดนนะครับขังคูณ80แล้วนะตรงนั้นนะ ขังกูออกหน่อยดิเฮ้ยไอ้เชี่ยกูอัพเต็มเลยนะ ตัดการเราก็ไม่ออกนะครับ มึงเบิ้ลเยอะจังอ๋อมันจะลาย victory กูเลย โดดดิกล้าโดดเปล่า นะครับเรามีเนรเทศตัวนี้นะยุนลัง อ้าวไอ้เหี้ยเนรเทศยุนลังไม่ออกโอ้โหเอ้ย มันวางหลุมดำไว้แล้ว เราไม่ได้เอาหลุมมาเปลี่ยนนะครับมันต้องวางไว้คุกแน่เลย อ้าวมึงคิดนานจังเฮ้ยโอ้โห อ้าวกูมีเนรเทศไอ้สัตว์ มึงคิดผิดแล้วที่ไม่วางไว้คุกไอ้น้องอ้าวโหเนรเทศกูก็ไม่ออกของปลอมปะเนี่ย80เลยนะเว้ย เนี่ย
ชิโย
เดี๋ยวอ่านให้ดูเลยเนี่ย 80% เนี่ยส่งไปเกาะล้างนะครับ กูต้องเบิ้ล12ไปก่อนนะครับ
Double 12
เราเสี่ยงทอย2ไม่ได้เดี๋ยวมันออกซีนี่สาบหุ่นไล่กาไปทีหนึ่งไอ้สัตว์
ฉันแล้ว
เรา12ไปเลย อ้าวฮูว่าจะเรียกมันนะครับ มา มึงไม่รอดนะครับ
ได้มาสำเร็จ
ดูดโอลิมปิกไป
รางวัล
เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าเรียกกับดูดมันออกพร้อมกันไม่ได้นะครับ
สุดยอด
มันตายไปแล้วไม่ได้โชว์เลย มาเจอเป็นคีมุนบ้างนะโหใช้ได้ด้วยคีมุน
มาดูกันว่าใคร
มันเอาเนเทศมานะครับเราโดดได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเราจะเดินสาบหุ่นไล่กามันเอานะครับอุ้ยไอ้เฮียกูได้เล่นคนแรก
แรกของ ยินดีต้อนรับสู่lineเกมเศรษฐี
เหลืออะไรวะทีนี้ การจะสู้กับคีมุนนะมันมีวิธีอยู่นะครับ
Double 12
แต่เราได้เล่นคนแรกไม่น่าจะชนะแล้วแหละ โอเคขยายเมืองไปก่อนนะ
ได้มาสำเร็จทีมอบรางวัล
พยายามวางหมอกไว้ก่อนอย่างน้อยมันก็มาไม่ได้นะครับ
ตาฉันแล้ว
2สวย
Double 2ตาฉันแล้ว
คราวนี้เราทอย7ให้ได้นะ
9
ออก9ไม่เป็นไรนะครับ เราพยายามอยู่แถวเนี้ย มันเป็น safe zone นะครับ แต่ถ้าโดดคีมูลออกมันก็ไม่ใช่
ได้มา
safe zone นะตรงนี้โอเคเรายืนดักมันเลย นะครับคีมูลมึงมีอะไรกู ไม่กลัวนะครับอ้าวมันโดดมาข้างหลังเราเรามียืนดักนะครับดูดิมันกล้าเดินผ่านเราไหมนะครับ
การได้มา
แต่มันน่าจะสาบกูก่อนนะมันน่าจะเตะเราก่อนนะครับเพราะเราไม่มี stat อะไรเลย มาดูดิใครจะกันใครนะครับมันเตะเราแล้ว
12
โอ้โหกูปิวไปแล้วจ้าโอ้โหโดนส้นตีนด้วย แม่งเอ้ย นะครับไอ้พื้นที่ดอกไม้กูยังอยู่เลยยังดักไปตรงนั้นนะ
12
เราโดนเตะก่อนที่มันจะดักเราอีกนะครับดูดิ
ใช้การป้องกัน
กูสู้เว้ย สู้ไม่ได้นะคิมุนอะ แพ้ไปนะครับ ของเราแม่งไม่แข็งแกร่งพอที่จะสู้คิมุนได้นะ โอ้โหทอยแม่นซะด้วยไอ้เหี้ย ตายนะครับ ตายไม่ต้องกู้เพราะกู้เราก็โดนบ้านมันนะครับเราติดคุกอยู่ โถ่เอ้ย
เชียว
มาเราเจอเป็นสายดูดโอลิมปิกเหมือนกันนะก็จะเป็นตัวเฮียอะไรนะนาโอมินะครับ
ก่อน
ดีกูเล่นก่อนนะครับจะได้ตายเร็วๆไหนมันโหดไปวะโอ้โหพอกันกับกูเลยนะครับมาเนี่ยแหละคือคู่ที่สูสี
เลย
ทอย6ไปดิ แม่นๆนะครับ
6
ออกแปนกูออกดีจังวะ
สามารถสร้างสถานที่ได้แล้วจัดเทศกาล
เลือกสถานที่จัดเทศกาล
คราวนี้ชิบหายแล้ว
ตาฉันแล้ว
กูลงไหนได้นะ10ดิเบิ้ลนะให้หน่อย ไม่เบิ้ลนะครับ ออกให้อีกหน่อยแปน โอ้โหแปนไม่ออกแล้ว กูลงผิดที่มากนะครับแทนที่กูถ้ารู้ว่า10ไม่เบิ้ลกูน่าจะทอย9เหี้ยเอ้ย อ้าวเฮ้ยมึงมาตายอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหเอ้ยควายจริงๆโอ้โห แม่งไปข้างๆมันยังโดนหมอกอีกเรียบร้อยตายนะครับ ตัดตายแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหโอ้โหมึง โอ้โหกูหมดคำจะพูดกับมึง
นักลงทุน
เป็นไงเจอเอฟเฟกต์หมอกกูเข้าไปนะครับโดน2ที <laughs> จี้แม่งโคตรควายเลยจี้มันเมื่อกี้กดใหม่นะครับ ยังไม่ได้รีวิวเฮียอะไรเลยรีวิวเอฟเฟกต์หมอกอะเมื่อกี้เนี่ย
ได้ก่อน
มาไอสัตว์กูลืมว่าตัวในประเทศมันต้องเล่นด่านนี้นะครับมันจะได้ไม่โดนหลุม กูก็โง่โง่ไอเฮียมากูเล่นคนแรก
ต่อเลย
เจอเป็นสวีทเอสเทลนะจี้มันดีกว่าเราแต่ตัวเราดีกว่ามันนะ กูแพ้เป็นหมาเลยตาเนี่ยมาไอสัตว์ แพ้นี่หมานะ ยุลัง
ที่พิเศษ
ไม่ใช่กูนะ <laughs> ยุลังไม่ใช่กูกูไม่หมานะครับ โดนจัดไปทีนึง
มอบรางวัล
12ให้ได้ทีนะ
แล้ว
<laughs> เอสเทล มึงเตรียมใจได้เลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยของไม่ออก3สวยแม่นจังวะ สวยโอ้โหแปลนดี
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
โดดไปเลยอ้าวไอ้เหี้ยโดดไม่ออกนะครับ ไม่ได้กลับเลยกี่เปอร์เซ็นต์วะ 4 5
2
เนี่ยหมอกมันก็จะสู้ได้แต่ตัวประเภทนี้แหละครับ ประเภทไม่มีเอฟเฟกต์พื้นที่เนี่ย ประเภทพวกไม่ได้โดดไม่ได้โล่เนี่ยคือมันจะสู้เอฟเฟกต์หมอกได้ยากนะสู้ได้แต่ตัวเก่าๆนะที่ไอ้ skill พวกเนี้ย มี drop มีเนรเทศมี เรียกนะครับ ขัดตาตรงเรียกเนี่ยแหละมึงใส่อย่างอื่นมาได้ไหมนะครับอุ้ย12ไปเลยนะครับจะไปดูดมัน12 2ครั้งก็ดูดมันได้แล้ว
เสี่ยงดวง
เราไม่มีหอเหินเดินอากาศเหมือนเขาหุ้ยแต่ผมชอบเอฟเฟกต์ตัวมันแต่ว่าดูดิมันมีเงาอะไรดำๆไม่รู้อะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
มืดๆมันเป็นสาย dark อะไรประมาณเนี้ย drop แล้วออกไหม โดนเรียกมาทีนี้มึงคราวนี้เมื่อบ้านเราไม่แพงเพราะเราไม่ได้จัดโอลิมปิกนะ ยังไงครับโดนเรียกนะไหนเห็นไหมโอลิมปิกจะไม่ออกถ้าเรียกออกนะ ถ้ามันออกพร้อมกันได้ผมมองว่าโอ้โหเหมือนจะดีว่ะ แต่นี้มันออกพร้อมกันไม่ได้นะครับเซ็งเลย มันจะไปไหน อ้าวไอ้เหี้ยมันไปไหนก็ได้นี่ว่า มาตากูแล้ว12เลย ยังไงแปลนเราก็ออกนี่สาบไปหนึ่งทีนะครับ นี่
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดไปก่อนนะครับ มันน่าจะตายเลยนะ ป๊าบหมอกไปลงตรงนี้ กูมา มันกู้นะมันกู้2ต่อ คราวนี้เราดูดมันไม่ได้แล้ว เราจะโดดไปเรียกมันนะครับ7โอ้โหแม่นจังวะ
เสี่ยงดวง
เดี๋ยวเราโดดไปเรียกมันเลย
ที่พิเศษ
เอ้ยก้าวกระโดดนะครับโดดไปเรียกออกนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียกโอ้โหเป็นโอลิมปิกออกแทนนะถ้าโอลิมปิกออกมันจะไม่เรียกนะดูผมจะจัดโอลิมปิก
ทีมอบรางวัล
เอาก็แล้วกูดูดมันมันก็ตายดิควายเอ้ยโอ้โห มันตายแล้วนะครับ เอาใหม่
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุด
มันออกพร้อมกันไม่ได้คือ ใครจะมองว่ามันไม่เป็นปัญหาก็ได้แต่ผมมองว่ามันเป็นปัญหา <laughs> skill มันน้อยนะครับ มันทำให้ skill มันน้อยโจมตีได้ครั้งเดียวเฮียอ้าวเจอคนเดิมเลยมากูให้มึงแก้ตาใหม่แก้ตาเฮียอะไรแก้มือนะครับแก้มือตาใหม่มาจัดมาดิ กูขอก่อน โอ้โหมันได้เล่นก่อน ผมว่า skill ดูดโอลิมปิกมันก็ยังดีกว่าเรียกอยู่ดีนะโจมตีประเภทเรียกผมไม่ค่อยชอบอะผมชอบดูดโอลิมปิกมันโจมตีในระยะไกลนะครับ ตัวอะไรก็ตามที่โจมตีในระยะไกลจะได้เปรียบนะ ไอ้พวกเรียกในแถวพวกดูดในแถวเชี่ยอะไรนะกูไม่ค่อยชอบไม่ค่อยถูกชะตาเลยนะครับ มันต้องเนี่ยจัดโอลิมปิกเราอยู่แถวนี้ถ้าเมืองเราอยู่นู้นเราก็ฆ่ามันได้นะครับแบบเนี้ยชอบถูกใจเลยถูกใจวัยโจเลยนะครับ
12
มาคราวนี้
ตกพื้นที่พิเศ
อยู่ตรงนี้ดีกว่าเพื่อจะทอย2อีกครั้ง
ตาฉันแล้ว
2หมวกไม่ออกเลยเฮียโอ้โห double 4ได้ใกล้ชิดกับมันมากขึ้น
ตาฉัน
โอ้โหไม่ออกอีกแล้ว3 5กูพูด5ไปออก3นี่3ไปทีหนึ่งนะครับ
ต้องการด้านใน
ลงนี่เลย
เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้ยชาร์จไปไม่รู้ชาร์จอะไรนะครับ ไอ้นั่นกูไม่ออกอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้ รองเท้าไม่ออกโดนขังตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่น่าฆ่ามันเร็วเลยนะครับ ยังไงมันต้องกู้วะ
Double
ต้องกู้แล้วแหละ อ้าวโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมันระบายสีบ้านกูแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
คราวนี้เราทอย จอกสีไหมเนี่ย ใช้คู่คีย์แล้วแม่นขึ้น2ดูดิ ไอ้เหี้ยกูเสี่ยงมากนะเนี่ย
2สร้างแลนด์มาร์ค ทีมมอบ
ผมไม่ดูดมันนะครับผมไม่ดูดมันเดี๋ยวมันตายผมจะโชว์ skill ก่อน
ตาฉันแล้ว
12ไป
Double
โล่มันหายอีกมั้งเนี่ยโอ้โหโล่มันหายแล้ว ได้กลับไหมไม่ได้กลับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าเพิ่งดูดมัน
ทีมมอบรางวัล
เดี๋ยวเรามาดู ความโหดของเอฟเฟกต์หมอกดีกว่า สร้างแม่งสีแถวเต็มเลย
เสี่ยงดวง
สู้ได้แต่ตัวพวกนี้แหละหมอกหัวควายนี่นะครับ ดูซิมึงจะไปไหนอะ
Double 12เสี่ยงดวง
อันนี้จี้มันโหดกว่าเรานะครับเอาตรงๆเลยจี้มันโหดกว่าเรา มันดูดกูแล้วไม่มีกันด้วยเฮียกูน่าจะฆ่ามันโอ้โหกูมีการดูดกี่เปอร์เซ็นต์วะ29ไอ้เฮียออกเฉยเลย แม่งเอ้ย มีตังจ่ายอะน้อง
เจ๋งอะ
มันมีซื้อกูฟรีด้วยมั้งเนี่ยโอ้โหมันซื้อกูฟรี 50% อย่าโดดเยอะไอสัตว์กูมีเทศมึงรู้เปล่ามันโดดกูอีกรอบมั้งเนี่ยโอ้โหมันมีเชิญด้วยโอ้โห โหดจังวะโอ้โหแพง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 กลัวอะไรครับ กูน่าจะฆ่ามันนะครับกูลืมว่าตัวกูไม่มีป้องกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะทอยสามมันอะ ไอ้เหี้ยนี่อ้าวมันดูดกูอีกแล้ว โอ้โหกูน่าจะฆ่ามัน โอ้ยโอ้โหกูไปนู่นเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยโคตรแพง อย่าตัดกูอย่าตัดกูโหถ้ามีตัดมันก็จะเกินไปนะครับ12ไป
Double
มึงเก่งมากใช่ปะ มึงหยุดขึ้นมาดิไอ้เหี้ย มา มึงเก่งมากใช่ปะเดี๋ยวเรา drop ไปเชิญมันมานะครับ drop ไปเรียกมัน เดี๋ยวมึงเจอกู drop ไปเรียกแน่นะครับ ฮ่าฮ่า ออกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย drop กูเนี่ย ออกไหม หมายออก2อีกทีหนึ่งออก4แน่เลยเอ้ยมันต้องอย่างนั้นดีครับ มา drop กูออกไหมdrop กูออกดู ผมจะ drop ไปเรียกมัน เรียกแบบมานี่มานี่เลยดู มึงมานี่เป็นไงล่ะมึงเรียกมามันไม่มานะถ้าโอลิมปิกต่อนี่มันตายแล้วนะ11แม่นจัด drop ออกไหม ย้ายออก เราไม่ไปนะครับกูเลี้ยงมันต่อนี่แหละ ตรงไหนระยะดูดมันไม่ถึงว่าน่าจะตรงนี้ไอ้เหี้ย drop ออกอะไร ออกปะวะเฮ้ย drop ออก เสร็จกูแน่นะครับ ES Tel อีเหี้ย มึงฆ่ากูเลย แล้ว drop ไปเรียกมัน กูชอบใช้เรียกมันเรียกไม่มาแต่ดูโอลิมปิกเราออกเห็นปะ ถ้าเรียกออกดูโอลิมปิกจะไม่ออกนะครับถ้าโอลิมปิกออกเรียกจะไม่ออกดู เห็นปะ มึงซื้อกูไม่เป็นไรนะครับซื้อไปเลยถ้าเงินมึงเยอะนี่มึงทอย12ไม่ได้แล้วหมอกเต็มไปหมดเลย มันทอย2หมอกมึงหายแล้วดิไอ้หมอกโล่มันหายหมอกของกูไอสัตว์โล่ของมันโล่มึงหายแล้วหมอกกูยังอยู่เป็นไงโดนหมอกกูเรียบร้อยนะครับตาย ทรงนี้ไม่เหลือนะครับคูณ80อย่าบอกนะมึงกู้มาโอ้โหมึงยังกู้สู้อีกเหรอได้กู12ไปเลยครับ
Double 12
เป็นไงเดี๋ยวดู drop เราออก drop เราออกนะ drop เราเลี้ยงมันไว้ก่อน
ทีมมอบรางวัล
เลี้ยงมันไว้ก่อนแล้วกูโดดไปสับมันเลย นะครับ โดดไปสับมัน
แลนด์มาร์ค
เอ้ยดูโอลิมปิกเราออกนะเรียกเราไม่ออกดูผมจะทำให้ดูว่าผมกดโอลิมปิกไปเนี่ยเรียกไม่ออกดูนะดูดไปได้ทีนึง เผื่อทุกคนยังไม่เห็นนะเรียกไม่ออกนะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เห็นปะ มันยังไงเนี่ยแหละผมว่ามันไม่ค่อยดีว่ะ เรียกมานะเห็นปะเรียกมาโอลิมปิกไม่ออกนะทีเนี้ย โจมตีได้ทีเดียวเฮีย skill โจมตีออกมาอันเดียวก็พอมั้งถ้ามึงจะใส่มา2อันแล้วโจมตีได้ครั้งเดียวนะ
ยอดนักเลย
ไม่ต้องใส่มาหรอก มันเปลืองช่องไอ้เฮีย skill อื่นนะครับ ผมเลยมองว่าแม่งไม่ค่อยดีว่ะ ถ้ามันทำให้ออกพร้อมกันได้ผมจะมองว่าโหดกว่าอนูบิสอยู่แต่ผมว่าถ้าอย่างนี้นะถ้าสภาพนี้นะเล่นอนูบิสเถอะ นะครับ ทำไมผมถึงบอกให้เล่นอนูบิสเพราะอนูบิสอ่ะ จัดจี้เล่นง่ายกว่านะครับมันมีแปน แล้วมันก็มี อะไรนะขังฟองนะครับจัดจี้เล่นง่ายกว่าที่เหลือใส่ของกันไปนะครับ ไอ้นี่ เล่นจริงๆจัดจี้ยากกว่ายุนไออนูบิสนะครับยุนลัง สำหรับวันนี้หวังว่าจะเห็น skill มันนะวันนี้ไม่ได้มาโชว์โหดนะแค่มาบอก skill มันเฉยๆว่า เผื่อจะบางคนตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะเพราะว่ามี skill หนึ่งที่มันแปลกตาก็คือดูดโอลิมปิก กับเรียกเนี่ย จะเอายังไงนะครับถ้าใครรับได้กับการที่โจมตีได้ครั้งเดียวนะครับก็จัดมาเลยนะแต่ถ้าใครรับไม่ได้ผมว่าไปเว้นนี้ไม่ต้องทำตัวอะไรสักตัวก็ได้ดูเดี๋ยวผมไปพาไปดูเว้นอีกรอบหนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยที่คุณเห็นนะตัวละครทั้งหมดเนี่ยเอาไปเล่นจริงแม่งสู้ใครแทบไม่ได้เลยนะครับ เอาผมพูดจริง แม้กระทั่งซัมเมอร์นะครับแต่ซัมเมอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูแล้วแต่จะตัดสินใจนะครับผมก็จะทำให้เต็มความสามารถสำหรับการซัมเมอร์ส่วนตัวพวกนี้เนี่ย เอาไปเล่นจริงแม่งสู้ใครไม่ได้จริงๆครับผมว่ามันลำบากเกินไปที่จะเอาไปเล่นนะแต่ถ้าเล่นเจอตัวที่ผมกดเจออย่างวันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเล่นกับเพื่อนเล่นกับอะไรแต่ถ้าเอาลงลีกหวังจริงจังเนี่ย ยากครับตัวนี้ผ่านได้ผ่านนะเปลืองเพชรถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะปิดน้อยก็ตามนะ แต่แต่ละตัวที่มันให้มามันแทบเล่นไม่ได้อะทุกวันนี้เขาเล่นยอมลา เกต้าวินเทอร์พวกเนี้ยยอมลาเกต้าวินเทอร์คีมุน ไนกี้แล้วก็ผีเสื้อสมุทรเนี่ยพวกเนี้ย ผิวอย่างเงี้ยพยายามหาตัวพวก meta พวกนี้ดีกว่าครับเก็บเพชรไว้ดีกว่าถ้าจะมาทำพวกนี้เล่นผมว่า ยากเอาไปเล่นยากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะ เรียนรู้จาก skill มันนะครับผมก็ไม่ได้เป็นผู้ชำนาญการอะไรหรอกแค่รู้สึกว่า skill มันดู ไม่คุ้มยังไงไม่รู้นะครับเพราะว่ามันให้โจมตีมาถึง2อันแต่ว่าโจมตีจริงๆได้แค่ครั้งเดียว ก็หวังว่าจะตัดสินใจกันได้นะครับก็ผ่านได้ผ่านผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าผ่านได้ผ่านครับไม่ต้องทำหรอก ตัวอื่นโหดกว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวจี้ดาร์กก็จะเข้ามาแล้วเนี่ยรอทำจี้ดาร์กก็ได้ใครที่มีตัวละครโหดแล้วแต่ถ้าใคร ไม่มีตัวละครโหดจริงๆเนี่ยมือใหม่แบบผมเนี่ยแบบสร้าง ID มาเมื่อกี้เนี่ยดีไหมนะครับเอาไปเล่นรอได้ นะเอาไปเล่นรอได้ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้เลยครับมีอะไรคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมมาอ่านไปเจอกันพรุ่งนี้ซัมเมอร์นะครับมาดูกันว่าซัมเมอร์เนี่ยเติมซื้อมันคุ้มไหมเดี๋ยวมาดูกันบ๊ายบาย